สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ออกมาสำรวจอ่างบรบือ ฝนตกหนักทุกวันครับ ฟ้าก็แดด ฟ้าไม่เปิด แดดก็ไม่มี ดูน้ำครับ โอ้ยสีน้ำ ไม่รู้ว่าอยู่ลึกๆจะใสไหม พักไปหลายวันแล้ว น้ำก็รู้สึกว่าจะขึ้นมานิดนึง ประมาณคืบหนึ่งฝนตก หนักมาก โอ้ดูฝั่งทางนู้นเหมือนปลาขึ้นด้วย เป็น กลุ่มเป็นกลุ่มน่าจะเป็นคอกชะโด แล้วก็มีคอกหนึ่งอยู่ข้างๆนี้ด้วย ตรงนี้ น่าจะใหญ่อยู่ ไปครับ โอ้จีบอยู่ข้างคอกเลย ไปครับ แต่งตัวเตรียมของกัน ไม่รู้ว่าจะใส่ให้ไหม ถ้าไม่ใส่ก็น่าจะได้ไปดูน้อง ที่พี่เอ็มคนหาปลาลง ตอนนี้ก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเจอกันกับน้าคนหนึ่ง วันนี้มีเพื่อนดำครับ ไปครับไปชมใต้น้ำพร้อมกัน วันนี้จะหมานไหม สำรวจบรบือพักหมายไปนานนะครับ ดำลงมาจุดกลางๆนี่น้ำขุ่นมากครับ มองนี่ เห็นแค่ปลายปืนครับ จังหวะนี้สกใหญ่เข้าด้านข้างครับ แต่ว่าหันปืนมาไม่ทันครับ จังหวะนี้เปิดมาเจอพอดีครับ แต่ว่ายิงไม่ทันครับ จังหวะนี้เข้ามาเจอยี่สกใหญ่ครับระยะประชิดครับตัวนี้ จังหวะนี้ปลาไม่ดึงเชือกครับนึกว่ายิงไม่อยู่ครับก็เลยดำเข้าไปดูครับ ปลาวนกลับมาหาคนครับ ชนเข้ากับคนครับแบบนี้อันตรายมากนะครับ
สกใหญ่บรบือ โอ้ ตามไปตัวที่สี่ จ่อครับโอ้ ใจต้องมีสิบตัวนี้ มาเป็นฝูงโอ้ ไปครับแต้มแรกมาแล้ว โอ้นี่ครับ ของบรบือ ตามตัวที่สี่จะทันเมื่อกี้นี่ ตัวแรกก็
จังหวะนี้เข้ามาเจอคอกชะโดใหญ่ครับ ว่าจะถ่ายคลิปสวยๆครับแต่ว่าปลาไปแล้วครับ น่าเสียดายมากครับ ตามไปก็ตามไม่เจอครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วครับ ผลงาน <laughs> แต้มเดียว แต้มเดียวครับอีสกใหญ่ โอ้ตัวกลมดิกเลยน่าจะไข่แต่ตัวนี้
ตามไป 4 ตัวครับ ไปได้ตัวที่ 4 เจอไปสี่รอบ ไม่มีจุดให้ดำเลยครับ น้ำก็ขุ่นหมดแล้ว ขุ่นมาก ตรงนี้ก็ดำไม่ได้ ออกไปตรงนี้นี่ขุ่นแบบ ออกไปขวามือก็มีน้าๆมาตกปลาอยู่ 3 จุด ก็เลยไม่เข้าไป มีน้าๆตกปลาอยู่ 3 จุด ดำอยู่มุมนี้ ออกไปนี่ก็หมดละ ออกมาข้างหน้าก็ขุ่นครับ ออกมาตรงกว้างๆนี้ก็ขุ่น ดำได้แต่ใต้แหนนู่นมาถึงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เข้าไม่กล้าเข้ามา มีน้าๆมาตกปลาเยอะ 3-4 คน น้าๆท่านหนึ่งที่มาด้วยก็น่าจะกลับแล้วครับ เพราะว่าเห็นสีน้ำมันขุ่นมาก แถบข้างฝั่งแถวนี้นี่ดำไม่ได้ แต้มเดียวก็พอแล้วครับ โอ้ ตอนแรกยิงไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้ ยิงขึ้นมาก็ประมาณ โอ้ ไม่ 10 ก็เหลือน้อยครับ ตัวนี้อ้วนมาก ตามไป 4 ตัว โอ้ ถ้าได้ทุกตัวนี่มันเลย <laughs> ยิงทันตัวเดียว ไปครับ เดี๋ยวเราขนของขึ้นไปรถดีกว่า โอ้โห นานหยุดแท้ หนัก โอ้ ไม่ถึง 9 โล เอ้ย ไม่ถึง 10 โล ว่าอยู่ครับ ถ้าไม่ถึง 10 ก็เหลือน้อย 9.0 นี่ครับ โอ้ย ขาด 10 โลอยู่โลเดียว ไปครับ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นิดเดียว <laughs> ตามไป 4 ตัว ได้ตัวเดียว แล้วก็ไปเจอชะโดเลี้ยงลูกอยู่คอกนึง ลอยผ่านหน้าว่าจะยิงแหละ มัวแต่ถ่ายคลิปมันก็เลยไปเลย ไปครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากน้าๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้สำรวจบรบือหมานครับ